สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่าน ไปไหว้ หลวงปู่เกลี้ยงนะครับ เตชธมโม ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ดังของ อีสานใต้นะครับ ซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ อยู่ที่วัดบ้านโนนแกดนะครับตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งภายในวัดนี้นะครับก็ยังมีพระธาตุนะครับ ซึ่งมีอายุมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะครับ จากการสันนิษฐานของกรมศิลปากรนะครับ ซึ่งมีการขุดค้นนะครับ เจอวัตถุโบราณจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในพร้อมกันเลยครับ นี่ก็คือพระธาตุองค์ใหม่นะครับ ที่ทำการ ครอบพระธาตุองค์เดิมไว้นะครับ สำหรับพระธาตุองค์เดิมนะครับ จากการขุดค้นของกรมศิลปากรนะครับ ก็พบว่าวัตถุโบราณมีค่ามากมายนะครับ อาทิเช่นนะครับ พระพุทธรูปทองคำสิบหกองค์ในกุนะครับฐานพระธาตุพระบรมธาตุหนึ่งใบ ก็จะพบพระพุทธรูปเงินหนึ่งถาด บาทพระสามใบ ดาบโบราณหนึ่งเล่ม แหวนประดับพลอยสี่วงและอื่นๆอีกหลายรายการนะครับ และได้จัด สร้างห้องเก็บไว้อย่างปลอดภัยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ